สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 ในเกมที่ 9 ประจำวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แพร่เปิดบ้านแพ้กับสุโขทัย 1-2 ตราดเฉือนเอาชนะเกษตรศาสตร์ 1-0 เมืองกาญเสมอกับขอนแก่น FC ไป 3-3 ลำปางเปิดบ้านถล่มอยุธยาไป 3-0 และก็ราชประชาครับเสมอกับระยองไป 3-3 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นตราดครับเก็บไป 25 คะแนน อันดับ 2 เป็นแพร่มี 20 อันดับ 3 สุโขทัยมี 18 อันดับ 4 กับ 5 เป็นลำปางกับอุดรมีทีมละ 15 คะแนน อันดับ 6 ลำพูนมี 13 อันดับ 7 เชียงใหม่มี 12 อันดับ 8 กับ 9 เป็นคัสตัมลาดกระบังกับชัยนาทมีทีมละ 11 อันดับ 10 กับ 11 ครับระนองกับระยองมีทีมละ 10 อันดับ 12 กับ 13 ขอนแก่นกับเกษตรศาสตร์มีทีมละ 8 อันดับ 14 ถึงอันดับที่ 16 ครับมีราชประชานครปฐมแล้วก็อยุธยามีทีมละ 7 อันดับ 17 เมืองกาญมี 6 แล้วก็อันดับสุดท้ายราชนาวีมี 2 คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาฮะก็จะมีราชนาวีเปิดบ้านเจออุดร นครปฐมพบคัสตัมลาดกระบังชัยนาทเจอระนอง แล้วก็เชียงใหม่เจอกับลำพูน